สวัสดีครับพี่น้อง มา บ่าวต่ายออกมาถึงที่ทำงานที่พักครับ เป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหน้างาน ไกลเติบอยู่ ย่างจนขาลากขาลอยพุ้นละ เขาไปทางไหนวะ ฮะ
เอ้า นี่มันเป็นทางไป
บ่ฮู้แล้ว
เป็นทางไปหมดเลย
จักเด้ ก็เขาปิดหมดแล้วเด้ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมือง บริษัทสยามเหล็กไทย ไปทางพี้ก็สิไปเมืองขอนแก่น อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองปานใด อยู่ติดทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง หม่องนี้ก็สิขึ้นอีกหลังหนึ่ง หลังหนึ่งหรือสองหลังพุ้นล่ะ ถ้าอยากขึ้นเร็วก็ได้ต่อเลย งานโครงหลังคา งานเชื่อม งานโครงหลังคา บ่าวต่ายก็สิรับเอา รับต่อจากบริษัทเขา มาเฮ็ดต่อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหน้างาน โกดังหลังนี้บ่าวต่ายเคยมาเฮ็ดหลังหนึ่ง เอ้ย มาเฮ็ดเทื่อหนึ่งแหละ บ่าวต่ายมาเฮ็ด มาเชื่อมเหล็ก เชื่อมหยังไว้ หลังนี้แหละครับ มาเฮ็ด โดนเติบไปละ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหน้างานใหม่ งานที่สิขึ้น โรงงาน เป็นโรงงานผลิตแผ่นเมทัลชีท แผ่นสันไทย สีสันลวดลาย โอ้ ดีของเขา งามงามงาม งามจนลายตา หลายสีโพด แต่ก่อนเขาบ่ทันได้ถมที่หม่องที่เขาตอกเสาเข็มเมื่อกี้นี่ แต่ก่อนเป็นหม่องหาปลา ยามแลงบ่าวต่ายออกหาปลา โอ้ บ่โทษกิน โอ้ อิหยังนี่ แผงโซลาร์เซลล์ ไอ้ยะ เห็นหลังสูงๆ บ่พี่น้อง พุ้นละ สูงๆ เทิงๆ หลังปูน บ่าวต่ายรับไว้ที่สิเฮ็ดต่อนี่ เฮ็ด เขาเอิ้นหยัง เฮ็ดโครงไซดิง ตัวนี้นี่ ทางหน้านี่ บ่าวต่ายก็มาเฮ็ด มาเชื่อม งานเหล็กงานบีม บ่าวต่ายก็เป็นคนเฮ็ด โอ้ ขึ้นใหม่มาหลายเว้ย ลงหม่องเลย โอ้ หลังน้อยๆ ออฟฟิศน้อยๆ ก็แม่น งานข้างเทิงพุ้นล่ะพี่น้อง สูงๆ อยู่ข้างเทิงพุ้น แม่นหมดทั่วตึกล่ะ ตึกนี่ สิเป็นไซดิงขึ้นไป ที่เขาเฮ็ดเหล็กไว้ เป็นจั่งบุญเขามีนั่งร้าน เขาบ่ได้รื้อนั่งร้านดอก บ่ซั้นได้ตั้งนั่งร้านใหม่ตายห่าเลย เขา โอ้ เขาเฮ็ดฝั่งพุ้น บ่เกี่ยวกันเด้ แล้วก็มันสิมีต่อเติมอยู่หม่องนี้นี่ หม่องเหล็กสีชมพูนี่ เขาสิเฮ็ดต่อเติมออกมา เป็นโครงคล้ายๆ กันนี่แหละครับ แล้วพี่น้องสิพาไปย่างตลาดจักคราว ไปหาซื้อผักซื้อหญ้าไว้ถ้ากิน อยู่ถนนสายอิหยังกะบ่ฮู้คือกัน หลงล่ะ สิแล่นไปเชียงยืน ไปอำเภอเชียงยืน แม่นอยู่ เดี๋ยวเข้าปั๊มน้ำมันก่อน เขาบ่ให้อันนี้เนาะ ในปั๊ม มอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง โอ้ ซิ่งแท้เว้ย โอ้ มื้อนี้ตลาดใหญ่ว่ะ ตลาดหลายอยู่ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเข้าไป ไปจอดทางใน <laughs> รถจอดดีๆ รถเข้าออก ออกบ่ได้เด้ มาหาเลาะเล่นตลาด บ่ได้ใส่แมสมา ไก่ ผักสด ผักสด ไปเบิ่งดีละ โอ้โห เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนก็ได้ จั่งค่อย เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนครับ อู้ ของอยู่ได้ หนักอึ้งตึง พูด บ่ได้ถ่ายในตลาด ตอนย่างตลาดพี่น้อง ถืกพ่อค้าแม่ค้าเขาเปิดเพลง ย้านลิขสิทธิ์ กลัวลิขสิทธิ์ กลัวลิขสิทธิ์ เลยบ่ได้ถ่ายตอนย่างตลาด ถ่ายได้หนึ่ง มาฮอด สิฮอดหม่องอยู่ละ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวสิได้ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับข้าวกิน ย่างอีกไกล ถือของหนักนำแหน่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต่ายนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายได้มีแฮงสู้ต่อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ